ในวันนี้ค่ะ ท่าทีของน้องน้องก็เป็นเด็กปกตินะคะ ถ้าดูในวันนี้แล้วนะคะค่ะ ส่วนว่าในเชิงลึกนั้นที่จะดูว่า น้องเขามีภาวะอย่างไรหรือไม่นั้น เนื่องจากเราไม่ใช่หมอเด็ก นะคะ ถึงว่าเราต้องร้องขอต่อศาลนะคะ
สิ่งที่หลายๆคนกลัวมันก็เกิดขึ้นนะครับผู้ชมครับสิ่งที่ทนายอนันต์ชัยโพสต์เมื่อเช้านี้ครับจับใจความสำคัญแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะครับลัทธิเชื่อมจิตหรือว่าครอบครัวของเด็กเชื่อมจิตเองนะครับมีแท็กติกในการต่อสู้สิ่งที่ทนายอนันต์ชัยเคยเตือนและกลัวนะครับการออกมาพูดของอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงพม.เคยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนักข่าวถามว่าดูด้วยสายตาเนี่ยนะครับครอบครัวและเด็กเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ดูปกติดีไม่มีอะไร ให้สัมภาษณ์สื่อในวันนั้นปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับรายงานข่าวจากทนายอนันต์ชัยเปิดเผยว่าครอบครัวเชื่อมจิต จะเอาอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเนี่ยมาเป็นพยานในชั้นศาลเพราะว่าอธิบดีกรมเด็กยืนยันกับสื่อไปให้สัมภาษณ์กับสื่อไปว่าเด็กและก็ครอบครัวปกติดีเป็นเรื่องสิครับงานงอกเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ โดยเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับทนายอนันต์ชัยมีการโพสต์ร่ายยาวเลยนะครับบอกว่ามีการสอบพยานไปเนี่ยพยาน1ใน5ปากนะครับที่ทางครอบครัวเชื่อมจิตเนี่ยนะครับ นำพยานเข้าสืบในนัดหน้านะครับก็คือนัดหน้าคือนัดที่ผ่านมาเป็นของพม.ที่เขาไม่มาเนี่ยที่ทางเชื่อมจิตเขาไม่มาเนี่ยก็สอบทางพม.เสร็จสิ้นไปส่วน2กรกฎาคมเนี่ยนะครับผู้ชมครับจะเป็นการสืบพยานของฝั่งลัทธิเชื่อมจิตนะครับ5ปากครับมีพ่อแม่หมอคเนศและนางอภิญญาชมพูมาศชื่อคุณไหมครับนางอภิญญาชมพูมาศนี่นะครับเป็นอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนของกระทรวงพม.ที่เป็นคนออกมาพูดว่าพ่อแม่และเด็กปกติดี ทนายอนันต์ชัยบอกผมพูดไม่ผิดใช่ไหมครับว่าคำพูดของท่านอธิบดีเนี่ยแก๊งลัทธิเชื่อมจิตจะต้องเอาไปอ้างแน่ เป็นพยานทั้งในสื่อสาธารณะและในศาล และที่รัฐมนตรีพม.ออกมาการันตีท่านอธิบดีเนี่ยจะว่ายังไงกันต่อดีนะไม่ไปอ้างว่ารัฐมนตรีพูดด้วย ถ้าอ้างรัฐมนตรีเนี่ยผมจะหัวเราะให้ท้องแข็ง ทนายอนันต์ชัยว่าอย่างนั้น และศาลนัดสืบพยานฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาคือฝั่งเชื่อมจิตเนี่ยในวันที่2กรกฎาคม2567เวลา9โมง คดีนี้น่าจะยืดเยื้อครับทนายอนันต์ชัยบอกว่าไม่เป็นผลดีกับสถาบันศาสนาของเราแน่ ทั้งประเทศเลยทางกองทัพธรรมนะครับพิจารณาแล้วนะครับที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนและก็ศาสนาพุทธเนี่ย ต้องพึ่งตำรวจบก.ปอท.ทางกองทัพธรรมได้ไปแจ้งความไว้วันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมานะแล้วก็เห็นว่าทางกองทัพธรรมเนี่ย จะแจ้งความดำเนินคดีกับเด็ก 8 ขวบและก็แก๊งลัทธิเชื่อมจิตแอดมินต่างๆที่มาแจ้งความกับสื่อด้วยนะครับแล้วก็ผู้ร่วมรายการนะครับที่มีการมาแจ้งไว้คือเตรียมจะพิจารณาฟ้องกับแอดมินที่มาแจ้งความกับสื่อไว้นะครับฐานเป็นตัวการร่วมนำข้อมูล IMH เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ เร็วๆนี้มีข่าวดีนี่ครับคุณผู้ชม สรุปคือวันที่ 2 กรกฎาคมนี้นะครับยังมีโอกาสในการที่จะไต่สวนนะครับศาลนัดสืบพยานทางฝั่งของผู้ถูกร้องคือฝั่งครอบครัวเชื่อมจิตและพยานเนี่ยนะครับที่ทางครอบครัวเชื่อมจิตเขาร้องขอเนี่ย โอ้โหอึ้งเลยนะครับเป็นอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเพราะว่าท่านอธิบดีเคยไปพูดนะให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ว่าครอบครัวและตัวน้องเนี่ยปกติดีวันนี้ปัญหามันตามมาแล้วครับ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ